โอเคนะครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้มาเจอกันกับผมนะครับเหมือนเดิมนะครับในช่องชีวิตติดหวยของเรานะครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับทั้งผู้ชมเก่าและผู้ชมใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเจอกันในคลิปหวยลาวนะครับก็เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้ลงคลิปหวยฮานอยไปแล้วนะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ว หวยลาวของเรานะครับก็ได้เด่นนะครับเด่น4และเด่น5นะครับ ก็มาดูกันมารับชมไปพร้อมกันนะครับคลิปนี้นะครับก็สร้างมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับสายหวยนะครับ ไทยลาวนอยนะครับแล้วก็หวยไทยนะครับได้ลงไปแล้วนะครับก็ฝากไปรับชมกันได้นะครับใครอยากเป็นเศรษฐีในวันนี้นะครับ ก็ฝากไปรับชมกันด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับหวยลาวนะครับก็ย้อนไปดูกันนะครับ หวยลาวนะครับยอมรับเลยนะครับว่ามันก็จะเดินสเปซสปานิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดมันเข้านะบางวันก็อาจจะเข้า ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็ มันจะหลุดบ่อยนะครับตามที่เห็นนี้นะครับก็จะหลุดบ่อยนะครับแต่ จะไม่หลุด3วันติดนะครับ มันก็จะเข้านะครับมันก็จะเข้าวันที่3นะครับถ้าเกิดหลุด2วันติดนะเพราะว่าผมก็จะปรับสูตรให้ตลอดนะครับ จากที่ ให้ไปนะครับย้อนหลังไปดูนะครับวันที่ นี่นะครับวันที่ ไม่แน่ใจว่า8หรือ9นะครับเพราะว่าเขียนทับไปนะครับ ก็เห็นนะครับเห็นว่ามันหลุด2วันนะครับหลุด2วันนะครับวันที่14นะครับก็ที่ผ่านมานี้นะครับมันออกนะครับวันนั้นออก427นะครับ427ครับข้างล่าง44นะครับ ก็วันนั้นเราได้เด่น4และเด่น5นะครับก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ตามที่บอกนะครับว่า มันหลุดยอมรับว่ามันหลุดเยอะจริงนะครับแต่วันที่3นะครับยังไงก็ต้องปรับให้เข้านะครับ ส่วนมากนะครับที่มันหลุด2วันอย่างเงี้ยครับ เอาตรงๆเลย นี่ผมคิดว่ามันเข้าดีนะครับมันเข้าดีที่สุดก็คือวันจันทร์นะครับแต่ สูตรนี้ผมก็ลองย้อนดูนะครับแบบย้อนดูสูตรใหม่ให้ตลอดนะครับ แล้วพอดูมันก็เข้าแต่พอเรามาลงจริงๆมันก็พลาดนะครับแต่นี้ก็ปรับมาให้นะปรับมาให้เรื่อยๆนะครับก็เข้าใจนะครับถ้าเกิดมันหลุดก็ไม่มีใครอยากจะดูนะครับ โอเคนะวันนี้วันที่16นะครับเดี๋ยวมารับชมนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ สำหรับ ลาวนะครับลาววันนี้วันที่16นะครับ ก็ฝากติดตามนะฝากผู้ชมทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับก็ฝากติดตามช่อง แนวทางนะครับให้หวยช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับก็ เป็นแนวทางนะครับสำหรับ สายหวยนะครับคนชอบหวยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ปากกามันอาจจะติดๆดับๆนะครับก็ ยังไม่ได้ซื้อสักทีนะครับก็ ฝากนะครับขอแค่กำลังใจนะครับก็ติดตามกันนะครับก็จะพยายามปรับปรุงเรื่อยๆนะครับสูตรแล้วก็อุปกรณ์นะครับก็จะปรับปรุงให้เรื่อยๆนะครับ ก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับสำหรับหวยลาวนะครับก็จะได้ เป็นตัวเด่น2ตัวนะครับเหมือนทุกคลิปนะครับแล้วก็ตัววิน5ตัวนะครับตัววิน7 8 9นะครับ0แล้วก็1นะครับ7 8 9 0 1ของเรานะครับสำหรับตัวเด่นนะครับตัวเด่นวันนี้นะครับ ก็ตามที่ปรับมานะครับดูมาแล้วนะครับ ก็พยายามที่สุดแล้วนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเอามันได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็อยากให้ตามนะครับตามไว้ก็ดีนะครับเพราะว่า <coughs> ผมก็ปรับให้เรื่อยๆนะครับเลขมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ โอเคนะครับตัวเด่นของเรานะครับวันนี้นะครับได้เด่น8นะครับแล้วก็เด่น7นะครับเด่น8และเด่น7นะครับสำหรับ หวยลาววันนี้นะครับก็อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับอันนี้จะเป็นเลข8กับเลข7นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นเลข8นะครับแล้วก็เลข7นะครับเด่น7และเด่น8นะครับเด่น7และเด่น8นะครับ ก็วันนี้นะครับตัวเล่นไม่เยอะนะครับก็น่าเล่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับได้นะครับ8 7นะครับเอาตัวมาจับกันนะครับแล้วก็8 9นะครับ80นะครับแล้วก็81นะครับ ส่วน7นะครับก็จะได้79นะครับ70แล้วก็71นะครับวันนี้นะครับเลขไม่เยอะนะครับอันนี้87นะครับ89 80 81นะครับ แล้วก็79 70 71นะครับอาจจะติดติดดับดับนะครับปากกาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะเจอกันกับแท่งไม้แล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับหวยลาวนะครับของเรานะครับวันนี้นะครับได้8และ7นะครับสำหรับงวดนี้นะผมชอบไปที่เลข8นะครับฟันไปที่เลข8นะครับแต่ใครชอบ7นะครับเทียบกับเจ้าอื่นดูนะครับชอบ7ก็เลือกเล่นได้นะสำหรับเลข7นะครับ โอเคนะสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับใครชอบนะครับการให้แนวทางหวยอย่างนี้นะครับ ก็ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหลักๆเลยนะครับขอแค่กดติดตามให้ผมนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครสนใจติดต่องานนะครับก็ ไลน์ ID ไลน์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็พูดคุยกันได้นะครับเรื่องงานนะครับไม่แพงนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฝากแล้วก็ฝากไปติดตามคลิปหวยไทยด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากเป็นเศรษฐีนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่คอย รับชมนะครับคอยติดตามนะครับคอยกดไลค์ให้ผมนะครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ